สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจครับ วันนี้มาชมรีวิวรถ1คันครับ จอดอยู่ด้านหน้าครับ คันนี้เป็นรถรุ่น 4 ประตู Highlander ครับ เป็นรุ่นยกสูงนะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นของ Highlander ก็คือ รุ่น 1.9 LDA ครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน คันนี้พิเศษเลยก็เป็นสีใหม่ล่าสุดครับ ที่เพิ่งทำในรุ่น 2022 นะครับ ก็ สีเทา เทาแลมโบที่เราเรียกกันติดปากเลยนะ เป็นสีเทาอ่อนๆแบบนี้ครับ คันนี้ แต่งเสร็จแล้วนะครับ เป็นรถสไตล์เดิมๆนะ ไม่ได้ลงแม็ก ไม่ได้จัดทรง ไม่ได้ทำอะไร เป็นรถเดิมๆครับ เราไปดูสเปครถกันครับ เป็นยังไง ดูด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้าสวยครับ ดุดันเลย กระจังหน้าโครเมียมครับ ตัดกับเมทัลลิกนะครับ ไฟหน้าก็เป็นไฟ โปรเจคเตอร์แบบ LED แล้วครับ ไฟ daytime ไฟ daylight ไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวทุกอย่างครบหมดครับ รุ่นนี้ก็รูปโฉมสวยอยู่แล้วครับผม ไปดูเส้นสายด้านข้างกัน สี่ประตูยกสูงก็คันใหญ่ๆหน่อยนะครับ ทรงเดิมๆใช้งานสะดวกสะดวก สีนี้สวยนะครับ สีเทา เทาดำอ่ะก็เทาแลมโบอ่ะนะ เรียกกันติดปากครับ ไปดูใกล้ๆกัน สีประมาณนี้ สีประมาณนี้ ล้อแม็กเดิมติดรถก็เป็นขนาด 17 นิ้วครับ ไปดูใกล้ๆ 17 นิ้ว ยางก็เป็นยางเบอร์ 255/65 ครับ 17 นิ้ว ทั้ง 4 ล้อนะครับ ยางก็ Bridgestone ครับ ซีรีส์ดูเลอร์ รถเดิมๆใช้สะดวกสะดวกครับ ดูด้านหลังกันครับ ไฟท้ายแบบ LED ครับ แล้วก็ built-in กล้องมองหลังมาแล้วนะครับ มีกล้องมองหลังมาให้อยู่ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ สี่ประตูรุ่นเริ่มต้น คันนี้ก็ราคาเริ่มต้น 830,000 นะ แต่งครบๆครับ พร้อมใช้งานแบบนี้ สไตล์แบบเดิมๆเลย รถใช้งานเลย สีนี้สวยนะครับ แต่ว่ารอรถกันหน่อยนะ คันนี้ก็ จองตั้งแต่ มีนารถเพิ่งจะได้เดือนนี้เองครับ รุ่นนี้โปรเริ่มต้นเซลล์โหน่งทำไว้นะดาว 19,000 เองนะครับ ทำให้แบบนี้เลยติดฟิล์มให้ใส่กระบะ liner ให้ ประกันภัยจดทะเบียนพรบ ทุกอย่างครบเลยครับพร้อมใช้ ฟิล์มลามิน่าติดเรียบร้อยแล้วคันนี้เป็นของ ลูกค้าแฟนเพจอยู่แถวแถว หนองโพนี่แหละของป้าประภา เดี๋ยวรับรถวันพฤหัสนะครับ แต่งเสร็จแล้วก็มาถ่ายวิดีโอให้ชมกันนิดนึงสวยๆแบบนี้ ป้าประภาก็อายุเยอะแล้วแหละก็เน้นใช้งานนะ ไม่ใช่แนวซิ่งครับก็เป็นเน้นใช้งานเดิมๆแบบนี้ครับสวยๆ รอบคันแล้วก็ถ้าใครดูอยู่แล้วชอบนะครับ สไตล์เดิมๆแบบนี้ เซลล์โหน่งทำโปรไว้ดาว 19,000 ครับ ผ่อนอยู่หมื่นนิดๆ84 เดือน ถ้าดูอยู่สนใจสอบถามได้นะครับ นี่เดิมๆแบบนี้ สนใจทักสอบถามได้ครับ เดี๋ยวเซลล์โหน่งบริการให้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ